ที่นาะทุกคนหายหนะหายตาไปโดนมีอับซีไลท์คนกับมาบอกว่าคิดฮอนน้องบีเนาะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะทุกคนเนาะที่หายหนะหายตาไปโดนไปนานเนาะอยู่บไดอัดคลิปเนาะก็มีหลายๆเรื่องเนาะแต่ว่าใครจะติดตาไม่ยังอยากส่งหาว่าคิดฮอนคิดฮอนน้องบีกับส่งหาน้องบีได้เด้ออยู่ไลน์เนาะเดียวน้องบีที่ทิ้ง ไปดีไลา์ไวแหงอย่างไรคอมเมนต์เด้อเข้าไปเบิ่งเนาะทุกคนเนาะก็ขอโทษขออภัยรายๆเด้อที่บได้ตอบที่บได้อาทิพย์เนี่ยห้ลงให้เบิ่งเนาะมันก็มีลายเรื่องในทุกสิ่งทุกอย่างเนาน้องแมวน้องบีจะมาบอกทุกคนเด้อว่าเป็นแนวใดเนาะชีวิตการเป็นอยู่เศรษฐกิจอยู่นี่มันก็บดีเนาะทุกคนเนาะกันนะทุกคนจะหูดีเนาะน้องบีก็ยช่นกันแล้เอออยากไปเที่อยากอยู่ไทยเนาะอยากลองไปพังนั่นว่ามันสิเป็นยังไงเนาะเพราะว่าเหาอยู่นี่เอาค่ะ บริหิท็บริบรหานะอย่างงนอดคุณู่แต่บ้านเนาะโมมียังเห็ดเวียกับแมนยูวามีมีแต่ว่าเงินเดือนมันบริอันนั่นเนาะกับเครื่องคงกับแพงขึ้นแพงขึ้นเนาะแต่ละมือเนาะการขาดใส่ใจมันกรลายเนาะทุกคนเนาะก,ก็ขอโมขอบใจเด้อคนที่สนับสนุนนะ้องบีเนาะที่ซอยเลยกันเข้ามาเด้อทุกคนเด้อขอบใจหลายเด้อ ตอนนี้ค่ะจะพาทุกคนไปเบื้องต้นอะโวคาโดนะทุกคนว่าสิเป็นแนวใดว่ามันใหญ่ท่ายไดร่ละมามันเขาเหลี่ยมแบยุกจะเข้าที่เท่าไรปุ่นไปท่าน,น้องเลยไปเบื้องกันนะทุกคนไปเบื้องแรกคอนนี้พาไปเบื้องต้นอะโวคาโดไายลู่นะทุกคนมาเป็นเหมือนดิฉันพาองค์คนต้นลินมาบ้าน มาปล่อยแดดนะทุกคนดูพาดพลนให้ออกมาตี่หอ้องก็ได้เดินนี่นะแดดลวมแดดนะดอกสามตนะทุกคนเด่นแบ่แบกันเดน้นไปได้มันจะอบอุีนเดนี๋ยวะไปใสะ ิด้สีก่อแต่คิดมาว่าเออคนจิตัวหเราะรอเลาะัต่อัตาไม่นคนมองเห็นได้ชัดเนามกระตกม้ากระกม่้านหน้ากรดั้นเยอะาหน้าหเรื่่ยๆนะหน้าเรล่อยมะไรอย่างน้าท ยันออกมาแล้ปล่อยห้างมันไกลๆเนนะน้ำเงินงน้ำเงินอ่ากินปลาลุไปลาให้กินน้ำนใครจะพ่าทุกค,คนไปเป็นมัน มาอาคาโดนมาุณมายนไงคนไดเยนต่ีมันเป็นญ่แล้วทพาทุกคนเตินแล้วมันเห่นงทั้งอะไรเป็นหมาตัวหน่อยมันก you know, ouais ็เป right, ็นหมาเด้อมาสิเพลเรียงกันเลยนะเมื hmm. so ่อพาลงไปดงงานนะกคน้ที yeah. ่นอาราราเดียวเดานำบริการการด้เนงานรวั้งนส่วนองบางทีบริไ้สส่ทัลมอยู่นะทุกคนอันนี้เป็นเนอหาเขาปลูกไปให้ใ่้ให้ได้นะ ข้างกินนะทุกคนอันนี้ก็เป็นน้องตานะทุกคนมีหนาจะมาเป็นสรงเอาตาทุกคนดูว่าจะได้รายสำเป็งหนักตปง่ายไม่เหมือนี้ิอย่างนีแต่ปานอนหาเลี่ยงกระดิ่งมาเอาพวกดูบักหนังนะคร เป็นมาแล้วนั่นี่นมาขนาดน้นทุกคนเป็นประมาณสองต้นนะหมาบาง่านะเป็นอะไรก็สุกไปทินแล้วทราอะไรเงนเลนนี่แหล่แล้ว

สนึดน er. <c oughs> pues mm ้มาอดี framework. ๋รโมลายได้ลายรลายแล้วมันตายกันกีงก็นลายันมีเขีองลายัเว่มกส้มมังนี่นี่นี่นะพ่อเลยจะข้าหานล้ว หาแล้วมา้อกเมพียงหนดีวไม่กี่ล้อนะตักพื้นเลย เขาไปยังไปไปยังให้บางไปไปกิโลวะนี่ีอันนี้นี่ะน,นี่สื่อประดังไฟนี่ดีกว่าสื่ออันนี้ะนึ่งหองะค่อให้ได้กิโล มรดบอต้องมรดบอต้องอันทิ้นหาก็ไม่ได้บอได้น้ำมันกระโลกมันปวดเซนเจีชินหาอะไรนั่นแบบพิ่งจะ่ดนงทอันนันพี่ลีี่รอคนกันที่รออย่างเดียว ตัวเดียาร์ตัวนี้่นอนหลัตัวนี่จอนสงกัะก็เลตัวมันวอานึงก้วนก็อันนี้จรีเนาะเียงอนี้จยได้ตัวน้เมันไทยอันนี้เมงดาเออเงเงเน anh ừ, đi chắc tên ไปไปอตายนะ